อย่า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  อย่านะ
Never get old.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้กลับมาอยู่ในเกม garry's mod อีกแล้วนะครับผม ตอนนี้มีผมคนเดียวนะครับผม <laughs> ไอ้เหี้ย เอาง่ายๆคือตอนนี้มีผมคนเดียว โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าผมน่าจะเอาเพื่อนมา คือตอนนี้เวลาเพื่อนมันไม่ตรงกันนะเนาะ โอเคนะ ตอนนี้มีคนเดียว กับไอ้พวกคิดอีกแล้ว <laughs> สำคัญคือมีคนต้องการตัวเจ้าเก่ามาก กูเอากลับมาให้แล้ว โอเคนะ พอใจแล้ว กูกลับมาแล้วเว้ย ไม่ใช่ดีนะ แต่คุณพี่อ่ะ คุณพี่นั่นอยู่ไหนอ่ะ คุณพี่คนนั้นเขาไปซ่อนตัวอยู่ เขาเป็นดารานะตอนเนี้ย เขาแบบดังแล้วไม่ค่อยอยากเปิดตัว เขาอยากแบบมาทีแบบมาดังๆอ่ะ คมคร่ามอ่ะ คมคร่ามเลยอ่ะ เฮ้ย เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า อ่ะ กูจะวิ่งนะ โอเค หลังจากนี้ หลังจากนาทีนี้ไป มันจะเป็นการทรมานของกูแล้ว <laughs> จะเป็นการทรมานของกู อีกแล้ว <laughs> โอเค อีกแล้วก็อีกแล้ว ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ <laughs> ประเดิมคือกูต้องตายก่อนรอบนึงอะไป ได้ <laughs> โอเค มา มันจะเริ่มไล่กูแล้ว จะเริ่มไล่กูแล้ว มา มาเลย มาเลยพี่ ไม่เอา ไม่เอา มาเลยพี่ อยู่ข้างบนเดี๋ยวแม่งโดด อย่าพึ่งนะ ไอ้ กูเดินติดเหี้ยเลย ไอ้ชิบหายแล้ว พี่โตอย่าพึ่ง โอ้ มึงมุดท่อมาไอ้เหี้ย โอมกะ ทำไมมึงทำตัวเฟี้ยวกว่าตัวอื่นอะมึงมุดท่อมาเลยอะมึงเกินไปแล้ว มึงเกินไปแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย เดี๋ยวว่า อุ้ย อุ้ย อย่า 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 อย่าจำ อย่านะ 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 อย่าโดดนะไอ้สัตว์ อย่านะ อย่า อย่ามา โอ้ โว้โว้โว้ โอ้ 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 กูวิ่งวนไปละ เฮ้ย ไอ้ ไอ้เหี้ยแม่งโหดจังวะไอ้สัส มึงเป็นหัวหน้าแก๊งอะ อุ้ย กูเห็นนะอะไรข้างบนแวบๆอะ กูเห็นนะ ไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ย โอ้ยพี่ โอ้ยมึงโหดอะ มึงโหดมากเลยอะ มึงตีกูไปกี่รอบแล้ว ไอ้กูแอบนี่ก็ได้เอา อย่านะ โอ้ย อย่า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  อย่านะ เฮ้ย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 ไกลไกลจัดไกลจัดจัดไกลจัดจัด ไกลจัดจัด คือ จะเสียบรูตรงกลางนี่เอาไปฮึบจะเฮ้ย มึงโหดไม่เท่าตัวนั้นก็ไม่ต้องมาเฮีย เฮียเกิดที่เดิมอีกแล้ว เออกูเกิดฝั่งนี้บ้างอ่ะ คนละฝั่งอ่ะคนละฝั่งอ่ะ หืม อย่านะอย่าพึ่งนะ มึงโคตรเหี้ยเลยโอ้ ไม่ไหวแล้ว ขึ้น เอ้าล่วงไอ้เหี้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อย่านะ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  โอ้ยจะ เฮ้ย โอ้ มึงเร็วเกินตัวอื่นยังไม่เร็วเท่ามึงเลยไอ้เหี้ยอุ้ยนั่นมันทางที่กูไปไม่นะไม่นะ ไอ้เหี้ยแม่งมุดท่อตามกูได้ด้วย ย่อลงมาได้ไงเอ้า กูโดนจมูกหมาทิ่มไอ้เหี้ย โอ้โหมึงแอบเนียนมากเลยพี่โต พี่โตแอบเนียนที่สุดเลยไม่มีใครเห็นเลยพี่ ไม่มีใครเห็นพี่เลย ไม่มีใครเห็นพี่เลย ขอเนียนๆหน่อยนะ ไอ้เหี้ยเปิดไม่ได้ โอ้โห เหี้ยแม่งโดดตามกูมาได้ด้วย อย่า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 เฮ้ย จุกหลบแบบเสน่ห์แบบมีเสน่ห์ มาแล้ว พี่เก็บ อย่า ไม่ใช่วันนี้ มันอยู่นู้นกันหมดอยู่ตรงนู้นกันหมดกูขึ้นแล้วกูไปละ กูไปละ โอ้โห อุ้ย อย่า โหดเกินไป ขอพื้นที่ให้ผมได้วิ่งแป๊บนึงได้ไหม ได้ไหมได้ไหม ไอ้เหี้ยแม่งเสียวตูดไอ้เหี้ยจะไม่หันไปมองก็ไม่ได้คือมันต้องมองคือกูอยากรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะเหี้ยกูได้หลบแม่งถูกอะกูขอแอบเนียนๆปุ๊บกระโดดที่นี่กระโดดตรงนี้กระโดดตรงนี้ วู้ กูไปแล้ว ว้าวว้าว ว้าว เฮ้ยมึงยังโอ้ นี่แหละความทรมานของการมีแต่โอวังกาเนี่ยไอ้เหี้ยมีแต่โอ บูโอวังกาโอ โอ้ มึงมาจากไหนกันเนี่ย เนี่ยแหละมันเป็นเหตุผลเนี่ยไอ้เหี้ยกูเลยไม่ได้เล่นเนี่ยพอมีแต่พวกแม่งเนี่ย ด่านก็ยิ่งเล็กๆอยู่ไอ้เหี้ยโอ้ ส่องหน้าต่างรอกูเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยยังโหดเลย โคตรเถื่อนเลยเหี้ย แถวนี้เถื่อนไว้แถวนี้มันเถื่อนไว้ อย่านะ ไอ้ สมองกูช้ำเลยเหี้ย สมองกูช้ำไปหมดเพื่อน กูจะไม่ไหวแล้วนะเหี้ย โอ้ย อย่านะ เฮ้ยช่วยกูอยู่นะ โอ้ยเฮ้ยมันก็ช่วยกูได้อยู่แบบแป๊บหนึ่งอะแบบชั่วครู่อะ กูปิดแม่งเลย กูไปแล้ว ขอดู มึงมาจากไหน โอ้จะ อย่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูจะไปไหนดีกูจะไปไหนดีกูจะไปไหนดีอย่าเพิ่งขอเวลาคิดแป๊บนึงขอเวลาคิดแป๊บนึงกูจะบินแล้วกูจะสู่ความเวิ้งว้างอะไรเหี้ย เออนั่นแหละนั่นแหละ เหี้ย โอ้ โอ้ คู เอออันนี้ก็ได้ปะ โอ้ยโอ้ย โอ้ เรื่องของมึงไอ้เหี้ยจะอยู่ก็อยู่ไป เอาแต่แค่นี้ กูนึกว่าจะมีสูงได้มากกว่านี้กูจะ ขังมึงแล้วนะ โอ้รู้เยอะรู้เยอะเหรอรู้เยอะเหรอรู้เยอะนักเหรอรู้เยอะเหรอฮะ ไม่ได้นะ เออนั่นแหละพี่สวยสวยสวย ใกล้ละใกล้ละอีกนิดนึงนะอีกนิดนึง อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้นอีกนิดเดียวพี่จะไม่เป็นไรแล้ว อ่าฮะ นั่นแหละขออีกอันนึงขออีกอันนึงเพื่อความ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ขออีกอันนึงเพื่อความปลอดภัยของพี่นะ <laughs> ขออีกอันนึงเพื่อความปลอดภัยของพี่ เพื่อความปลอดภัยของผมด้วยเราจะไม่ทำอะไรกันทั้งนั้นโอเคนะ โอเคนะ <laughs> มึงไม่สนเลย ควาย ฮะ ฮะ แม่งมาเร็วจัดไอ้เหี้ย นี่แน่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 นี่ อย่านะอย่านะ อย่านะ อ่าฮะเอ้าเอ้าอ๋อผิดแผน เย้ย กู เอาไปทางไอ้ท่อนี้ที่ลงไปแล้วก็ตายอยู่ดี เอากูลงไป โอเค กูไปแล้วกูไปแล้ว อึ๊บ กูมุดไม่ลงท่อ ไอ้เหี้ย กูมุดไม่ลงท่อ